สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเปิดกล่อง ที่เราสั่งซื้อผักผลไม้ จะเรียกว่ากล่องสุ่มก็ไม่ได้เพราะว่าเรารู้ว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง ร้านนี้เป็นร้านที่ค่อนข้างจะถูกใจค่ะจัดส่งค่อนข้างเร็วแล้วก็ดีด้วย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักผลไม้ค่ะที่จะสั่ง แต่ปกติแล้วเวลาทำกับข้าวก็จะ adapt เอา มีอะไรก็ใช้พืชผักเครื่องครัวของญี่ปุ่น แต่บางอย่างมันรสชาติไม่เหมือนกัน อย่างพริกอะค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือเลยต้องสั่ง ราคาค่อนข้างแน่นหนาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากล่องนี้เฉพาะมูลค่าของสินค้าเนี่ยจะอยู่ที่ตัวแพ็กเกจเนี่ยอยู่ที่ 4,900 เยน แล้วก็มีสั่งเพิ่มพริกเข้าไปครึ่งโลค่ะ กล่องนี้ก็เลยมูลค่า 5,650 เยนค่ะ ไม่รวมค่าส่งนะ ค่าส่งแบบห้องเย็นอีก 1,400 เยนค่ะ แล้วก็ภาษีต่างหากเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างแทนแทน เป็น นี่มะม่วงค่ะ มะม่วงสุก 4 ลูกค่ะ มะม่วงสุกรู้สึกว่าโลนึงจะอยู่ที่ประมาณ 1,600 เยน 4 ลูกนี่น่าจะได้ประมาณสักเกือบ2 โลได้มั้งเอ้ยหรือว่า3 ลูก4 ลูกประมาณโลกว่าๆค่ะ ได้มะพร้าวมา1 ลูกด้วยคุณ มะพร้าวน้ำหอมไทยนะคะ1 ลูก มาม่า1 ซอง ได้ขนมชั้นด้วยค่ะ พี่เขาบอกว่าให้เอาไปเวฟสัก 2-3 นาทีนะมันจะอร่อยมากเลยเดี๋ยวเราไปลองทานกัน ได้มะขามมา1 ถุง น้ำพริกมะขามก็มาแล้วแหละ อันนี้อะไรผักกระเฉด ไม่ได้กินนานมากกับไทยรอบที่เราก็ไม่ได้ทาน อันนี้ผักชีค่ะ โอ้เส้นเล็กห่อใหญ่มากเลยค่ะเส้นเล็กที่บ้านก็ยังไม่หมดนะวันนั้นไปซื้อมาที่คาร์ดี้ ก๋วยเตี๋ยวต้องเข้าแล้ว นี่มะละกอลูกเบ้อเร่อเลยไม่ใช่มะละกอลูกกลมด้วยส้มตำ ปลาสลิดตัวใหญ่มากเลยค่ะดูมัน ปลาสลิด2 ตัว เงาะ1 กระป๋องค่ะ น้ำปลาหวานค่ะ โอ้ยพี่เขาแถมมะม่วงให้อ่ะเพราะจริงๆในแพ็คนะคะมันจะมีมะม่วงมันอยู่3 ลูกแล้วก็มะม่วงน้ำดอกไม้เปรี้ยวค่ะอีก3 ลูกเราก็เลยคุยกับพี่เขาว่าไม่ทาน ไม่ได้ทานมะม่วงมันมะม่วงเปรี้ยวเยอะมะม่วงเปรี้ยวสักลูกนึงก็ได้แต่ขอเปลี่ยนเป็นมะม่วงสุกแต่พี่เขาไม่ลดออกเลยไม่ได้ตัดออกเลย โหคุ้มมากเลยค่ะนี่ได้มะม่วงมันอีก3 ลูกวันนี้ต้องจัดน้ำปลาหวานแล้ว แล้วก็อันนี้คือพริกครึ่งกิโลค่ะที่เราสั่ง เป็นพริกแกงจินดานะคะ นี่อันนี้อยู่ที่ประมาณ750 เยนค่ะ หมดแล้วค่ะ อ๋อจริงๆในแพ็คมันจะมีน้ำปลาร้าแต่ว่าคือไม่ทานที่บ้านไม่มีใครทานเลยก็เลยขอเปลี่ยนพี่เขาพี่เขาใจดีมากร้านนี้เดี๋ยวจะ ปักหมุดร้านไว้ให้นะคะร้านนี้จะสั่งมาเป็นครั้งที่2แล้วพี่ลดแลกแจกแถมตลอดเลยค่ะเดี๋ยวยังไง แปลงร่างเป็นเมนูไหนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายมองเห็นไหมเนี่ยบ๊ายบาย